สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันศุกร์ที่สามสิบมิถุนายนนะครับ วันนี้ก็ตลาดหุ้นคงปรับตัวลดลงแล้วก็แกว่งออกด้านข้างนะครับตามตลาดหุ้นทั่วโลกนะฮะ ส่วนตลาดหุ้นทั่วโลกเริ่มปรับตัวลดลงครับเมื่อคืนเมื่อวานนี้ในอเมริกาก็มีการทำ stress test นะฮะของธนาคารในในในอเมริกาสามสิบสี่แห่งก็ผ่านหมดนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจครับเพราะว่าเศรษฐกิจฟื้นตัว หุ้นก็ขึ้นมาทำ all time high นะครับเพราะฉะนั้น อเมริกาก็ต้อง ในธนาคารแต่ละแห่งก็ต้องการสำรองไว้อะไรต่างๆนี่แข็งแรงแน่นอนนะครับส่วนเมื่อคืนนี้ก็ตลาดหุ้นอเมริกาลงลงครับหุ้นทางยุโรปก็ลงทางยุโรป บี โอ อี นะครับ Bank of England นะฮะก็เริ่มมีการประกาศแล้วครับว่าจะต้องอาจจะต้องเศรษฐกิจฟื้นตัวอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะฮะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นแนวโน้มในช่วงไตรมาสสี่ถึงถึงปีหน้าส่วน อี ซี บี ก็เริ่มมาแย้มๆแล้วครับว่าไอ้ไอ้การที่อัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบนี่อาจจะต้องเริ่มชะลอแล้วก็หยุดนะฮะ เพราะว่าเศรษฐกิจทางยุโรปก็ฟื้นตัวแล้วก็อาจจะเริ่ม <coughs> หยุดทำ คิว อี นะครับในปีหน้าเหมือนกันนะครับเพราะนั้น บี โอ เจ ก็ในไม่ช้าก็เหมือนกันครับเพราะนั้นจะสังเกตเห็นว่า เม็ดเงินในตลาดเนี่ยกำลังจะถูกดึงกลับแล้วนะฮะหลังจากที่มีการโปรยเม็ดเงินเข้าตลาดเป็นเวลาเกือบเก้าปีเต็มๆนะฮะที่โปรยเข้ามาทั้งอเมริกาทั้งยุโรปทั้งญี่ปุ่นนะครับพอเลยจากนั้นจะเริ่มมีการดึงเงินกลับนะครับพอดึงเงินกลับนี่ หุ้นตลาดหุ้นเป็นอะไรที่ มีความ response ต่อ สภาพคล่องมากที่สุดนะฮะเรื่องอื่นเนี่ยเรื่องรองนะครับไม่ว่าจะเป็น พี อี ต่ำ growth ดีนะฮะถ้าสภาพคล่องไม่ดีก็หุ้นไม่ขึ้นครับเพราะนั้นไอ้ตัวสภาพคล่องนี่สำคัญที่สุดนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเริ่มปรับตัวลดลงมานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามที่เราเราเคยบอกไว้นะฮะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ย ปรับตัวขึ้นก็จริงเราก็มองลงตลอดนะฮะเพียงแต่ว่า เวลาที่มันขึ้นไปแล้วเนี่ยก่อนจะลงมันจะลงยาก เพราะว่านักลงทุนเวลาที่ตลาดหุ้นขึ้นมานานนะครับขึ้นต่อเนื่องกันทำเอาทำไฮขึ้นมาเป็นประมาณสิบเดือน เก้าถึงสิบ เดือนเต็มๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเห็นเขาเรียกว่าเห็น เห็นหมูเท่าช้างเห็นช้างเท่าหมูฮะคือเห็นปัญหาเนี่ยไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับเพราะนั้นช่วงที่จะตกจะตกเนี่ยจะตกยากหน่อยแต่พอตกแล้วเนี่ยฟื้นยากครับนะฮะเพราะนั้นเรายังมองหุ้นหุ้นทั่วโลกน่าจะปรับตัวลดลงในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหานะครับอันนี้ก็เป็นไปตามที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ใน Money Channel นะฮะแล้วก็ ส่วนตลาดหุ้นไทยจะลงแต่ว่าลงลงจำกัดนะครับอันนี้ก็มีปัญหาว่าเอลงจำกัดนี่ของคุณมันแปลว่าอะไรนะครับลองมาลองมากลับมาดู SET Index บ้างนะครับ SET Index เมื่อวานนี้ปิดลบลงไปสี่จุดนะฮะอยู่ที่หนึ่งห้าเจ็ดแปดนะครับระหว่างเทรดขึ้นไปสูงสุด เอ่อเกือบหนึ่งห้าเก้าศูนย์นะครับก็ ตลาดตลาดของเราสูงสุดในรอบเดือนนี้หนึ่งห้าเก้าสองก็คาดว่าจุด peak น่าจะจบไปแล้วนะครับหมายความว่าการ rebound กลับของเซ็ตที่ใช้เวลาประมาณเกือบสองเดือนนะฮะเดือนประมาณเดือนครึ่งที่ขึ้นมาจากหนึ่งห้าสามศูนย์แล้วก็มีพักตัวที่หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ขึ้นไปหนึ่งห้าเก้าสองอันนี้น่าจะจบรอบละนะครับเดือนหน้ามองตลาดหุ้นลงฮะแต่ลงใหม่ๆเนี่ยผมเชื่อว่าเดือนหน้ามันจะมีการเก็งกำไรผลประกอบการกลุ่มธนาคารซะก่อนเพราะฉะนั้นช่วงช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะยังยังยังไซด์เวย์ฮะแต่ครึ่งหลังเนี่ยผมคิดว่าน่าจะลงเพราะว่าครึ่งหลังจะเป็นช่วงที่ หลังจากประกาศผลประกอบการกลุ่มธนาคารไปแล้วออกมาทรงตัวนะฮะก็จะเป็นตัวไม่ค่อยดีแล้วครับตัวไม่ค่อยดีก็จะเป็นกลุ่มพวกปิโตรเคมีพวกพลังงานพวก ประกาศประมาณปลายเดือนฮะพวกปตทปตทสผนะครับปูนใหญ่พวกนี้จะจะไม่ค่อยดีก็เลยจะมองว่าหุ้นน่าจะปรับตัวลงมาแบบนี้นะฮะแนวรับก็ประมาณหนึ่งห้าห้าห้าถ้าแย่หน่อยหุ้นทั่วโลกตกหนักกว่าที่คาดไว้ก็จะมาสู่แนวรับหนึ่งห้าสามศูนย์แต่ทั้งสองบริเวณนี้เป็นโอกาสซื้อนะครับโอกาสซื้อซื้อสะสมนะฮะเพราะว่าเรายังมองเลยจากช่วงนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าโฟลต่างชาติจะเข้ามากขึ้นนะครับส่วนค่าเงินบาทเนี่ยยังมองยังมองทิศทาง ในในในช่วงครึ่งปีหลังยังมองทิศทางเงินบาทอ่อนค่าลงคราวนี้ก็มีคำถามว่าเงินบาทอ่อนค่าแล้วต่างชาติจะซื้อได้ยังไงนะครับคือในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานะครับอันนี้เดี๋ยวจะไปพูดอีกทีในตอนจัดสัมมนารายเดือนนะฮะใน สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาโฟลไหลเข้าหุ้นบ้านเราครับคือไม่ใช่ไหลเข้าหุ้นโฟลไหลเข้าประเทศเรานะฮะแต่ว่าโฟลส่วนใหญ่ไปกระจุกตัวซื้อหนักๆในตราสารหนี้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะฮะซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้ เงินเนี่ยยังอยู่ในประเทศแต่ว่าไปไปไปซื้อเยอะในตราสารหนี้ผมเลยเชื่อว่าถ้าตลาดหุ้นลงมาแล้วเริ่มมีอัพไซด์นะฮะโฟลตัวนี้แหละครับจะขายตราสารหนี้หรือพันธบัตรในไทยนะฮะเข้ามาซื้อหุ้นครับนะฮะซึ่งอันนี้โฟลค่อนข้างจะเป็นแสนล้านนะครับที่เข้ามานะฮะ อันนั้น ส่วน วันนี้ก็มองแนวรับ หนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ เมื่อวานนี้ตลาดปิด หนึ่งห้าเจ็ดแปด นะครับวันแนวรับก็ประมาณลบสี่ลบ ลบสี่กับลบแปดเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านก็ หนึ่งห้าแปดสอง หนึ่งห้าแปดหก บวกสี่บวกแปดเป็นแนวต้านนะครับ ส่วนหุ้นหุ้นรายสัปดาห์ของเราส่วนใหญ่ข่าวรอบนี้ต้องยอมรับฮะเรา underperform ไปหน่อยนะฮะคือหุ้นไม่ค่อยขึ้น พี เอส พี เอส สองตัวนี้ลงฮะ พี เอส เอช นะครับ เอ เอ็ม เอ นะครับสองตัวนี้ปรับตัวลดลง บี ที เอส ก็ลงนะฮะ โพลินทรงตัว ดับเบิลยู เอช เอ ทรงตัวนะครับส่วนหุ้นเด่นรายวันวันนี้จะมีทหารไทยโพลินพาวเวอร์แล้วก็นกแอร์สามตัวนะครับอันนี้ก็ดูตามเทคนิคเป็นหลักนะฮะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ ปัจจัยบวกลบนะฮะ มองมองครึ่งปีหลังตลาดจะต่ำสุดหนึ่งตองห้ากับหนึ่งห้าสามศูนย์อันนี้กล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ ปัจจัยบวกคือหุ้นโลก ขึ้นมาเยอะนะครับต้องลงนะฮะแต่ของเราจะลงน้อยนะครับแล้วก็ผลประกอบการไม่ดีนะครับอันนี้ส่วนใหญ่กลุ่ม commodity จะไม่ค่อยดีต่างชาติเริ่มมาซื้อสุทธิฮะนี่เป็นปัจจัยบวกนะครับเมื่อวานนี้ก็ซื้อไปเยอะนะฮะซื้อไป สองพัน กว่าล้านนะครับแต่ที่น่าเป็นห่วงก็ต้องระวัง กองทุนในประเทศมาขายแล้วก็พอร์ตโบรกเกอร์ขายหุ้นเมื่อวานนี้ขายเยอะหน่อยนะครับวันนี้ก็คาดว่าจะมีการอาจจะมีการทำปิด Windows Dressing หุ้นอาจจะเปิดมาลงแล้วก็ทรงตัวนะครับแล้วก็ส่วนภาพรวมในเดือนกรกฎาคมมองตลาดเซ็ตดีดกลับไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะฮะแล้วก็ลงสู่แนวรับ หนึ่งห้าห้าห้า นะครับเพราะนั้นช่วงนี้พอร์ตลงทุนนะครับก็ขายทำกำไรครับแล้วก็คุมพอร์ต ถึงเงินสดเยอะหน่อยเจ็ดสิบเงินสดนะฮะหุ้นสักสามสิบนะครับแล้วก็เราจะรอซื้อช่วงนี้ฮะ ช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมก็ช้าหน่อยนะครับสำหรับคนจะเล่นรายวันก็ดูพวกนี้นะครับหนึ่งห้าแนวรับเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ถ้าหลุดเจ็ดสิบไม่ค่อยดีนะครับหลุดหกแปดนี่ก็เป็นสัญญาณขายตัดขาดทุนนะครับ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะฮะ เซ็ต ห้าสิบ ยัง ถ้าเล่นเป็นรอบต้องหาจังหวะ Open Short นะครับรอบใหญ่ๆนะครับถ้าเล่นถ้าเล่นสั้นๆก็คือลง long ขึ้น short ไปก่อนนะฮะตอนนี้อยู่ที่เก้าเก้าห้าแนวรับอยู่เก้าแปดแปดนะครับส่วนแนวต้านก็พันกับสี่เป็น high ของเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เป็นสูงสุดพันกับสี่นะครับวันนี้ก็ แนวรับ อยู่เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าแปดแปดนะครับลบสามลบหกเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านบวกหนึ่ง บวกหนึ่งแล้วก็บวก สี่เป็นแนวต้านสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ นะฮะช่วงนี้สัญญาซีรีส์ ซีรีส์ M หมดอายุไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นซีรีส์ U ซีรีส์ Z ซีรีส์ Z ยังไม่ค่อยมีปริมาณการซื้อขายก็เล่นเฉพาะซีรีส์ U ซีรีส์เดียว มาดูอีกอันหนึ่งครับราคาทองคำฮะราคาทองคำสัญญาซีรีส์ M หมดอายุไปแล้วนะครับก็เป็นสัญญาซีรีส์ Q กับซีรีส์ V นะครับเมื่อคืนนี้ทองคำลงไปห้าเหรียญครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า แนวรับยังอยู่หนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์นะฮะส่วนแนวต้านก็ยังเป็นหนึ่งสองหกห้านะครับทองคำไทยวันนี้ลงนิดหน่อยบาททรงๆนะครับไปดู กราฟรายวันบ้างนะครับว่าตลาดดูเป็นยังไง อันนี้เป็นตลาดหุ้นของอเมริกาครับอเมริกาเมื่อคืนนี้ก็ลบไปตามระเบียบนะฮะ NASDAQ ลบเยอะหน่อยเพราะขึ้นมาเยอะนะครับลบไป หนึ่งจุดสี่ ดาวโจนส์ลบไป ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับเอ่อทางทางยุโรปเริ่มกลัวแล้วฮะเนื่องจากเงินยูโรแข็งค่าขึ้น อี ซี บี ก็บอกจะขึ้นดอกเบี้ยละนะครับ โทษนะ บี โอ อี บอกจะขึ้นดอกเบี้ย อี ซี บี ก็บอกจะหยุดการทำ คิว อี นะฮะเพราะนั้นหุ้นยุโรปก็เริ่มกังวลแล้วครับอีกอย่างหนึ่งหุ้นยุโรปขึ้นมาเยอะด้วยนะฮะก็เลยลบไปตามระเบียบลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่านะฮะเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับหุ้นยุโรปเอเชียก็ประเทศไหนขึ้นเยอะก็ลงก็ลงแรงประเทศไหนยังไม่ขึ้นก็ยังก็ไม่ค่อยขึ้นนะฮะอันนี้ก็ตลาดเอเชียของเราคงเปิดมาลงแต่ลงน้อยไม่ไม่เยอะครับอันนี้ก็เป็นราคาน้ำมันยังคงดีดตัวขึ้นต่อนะครับขึ้นไปไม่เยอะฮะตอนนี้ขึ้นไปประมาณสามสิบเซนต์นะครับจากตรงนี้มันเป็นบริเวณแนวต้านละแนวต้านอยู่สี่สิบหกเพราะฉะนั้นตรงนี้ขึ้นยากนะฮะ ส่วนทองคำลงนิดหน่อยนะครับแล้วก็เงินบาทเราทรงตัว สามสิบสามจุดเก้าเจ็ด ใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้ต่างชาติซื้อสุทธิเกือบ สามพัน ล้านฮะกองทุนซื้อสุทธิไป หนึ่งพันห้าร้อย พอร์ตโบรกเกอร์ขายเยอะหน่อย สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับพอร์ตโบรกเกอร์ที่ขายเยอะนี่ไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นผลกระทบจากการทำ roll over ของพวก future ที่เรียกว่า block trade single stock future ที่เรียกว่า block trade นะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งนะฮะมาดูกราฟก่อน อันนี้เส้นเส้นสิบวันฮะนี่เส้นยี่สิบห้าวันยี่สิบห้าวันอยู่หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ครับถ้าหลุดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เอ่อเซว่าหลุดหนึ่งห้าหกแปดอันนี้ก็เป็นสัญญาณ stop loss ถ้าไม่หลุดก็คือจะลงมาหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์แล้วดีดกลับฮะดีดกลับอาจจะดีดกลับอยู่ในกรอบหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าเก้าศูนย์อยู่ตรงนี้ฮะ นะครับเพราะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ยังไม่เป็นไรเท่าไหร่นะครับยังไม่มีสัญญาณสัญญาณลบมากนักนะครับเพียงแต่ว่าลงตามตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ส่วนแนวต้านวันนี้ก็อยู่อยู่แถวประมาณหนึ่งห้าแปดสี่ แปดผ่านยากนะครับซึ่งอันนี้ก็ไปตามที่เขียนใน Daily Trend นี่แหละครับอันนี้เอากราฟมาให้ดูเฉยๆ อันนี้เป็นราคาน้ำมันนะครับแต่เห็นว่าดีดกลับเป็นวันที่ห้าแต่ขึ้นน้อยละแนวต้านหลักๆอยู่ตรงนี้ครับสี่สิบหก เหรียญนะครับ ผ่านยากฮะเพราะนั้นสัปดาห์หน้าก็คาดว่าน้ำมันคงคงขึ้นต่อจำกัดและแล้วก็คง sideway นะฮะคง sideway อาจจะ sideway สี่สิบสี่แนวต้านสี่สิบหก sideway อยู่ประมาณตรงนี้ตอนนี้อยู่ประมาณสี่สิบห้าเหรียญ มาดูตลาดหุ้นทั่วโลกครับของดาวโจนส์มีสัญญาณขายนิดหนึ่งนะฮะสังเกตว่า new low ลงมานะครับ new low ในรอบสองสัปดาห์นะครับอันนี้ new low ไม่ค่อยดีนะครับมีสัญญาณ divergence ขนาดใหญ่ฮะนะครับ divergence ขนาดใหญ่เกิดขึ้น ของ NASDAQ NASDAQ ก็ High high นี้ไม่สูงขึ้น high นี้เริ่ม new low นิดๆนะนี่หลุดมานิดๆนะครับไม่ค่อยดีเหมือนกัน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่แนวรับพอดีเพราะฉะนั้น คืนนี้ก็ดาวโจนส์ถ้าดิดกลับก็ดิดกลับนิดหน่อยถ้าลงลงต่อแรงฮะเพราะว่ามันเป็นจุดเรียกว่าจุด support เหมือนกันถ้าเกิดหลุดลงแรง นะครับถ้าดิดกลับจะดิดกลับไม่แรงนะเพราะว่าแนวต้านมันเยอะฮะ ดูนะฮะขึ้นไปคนเริ่มติดหุ้นกันเยอะขึ้นสังเกตตอนที่ลงใหม่ๆจะไม่ค่อยลงนะฮะขึ้นไปแล้วไม่ค่อยลงอันนี้เป็นเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ก็คืออารมณ์ของคนเนี่ยยังมองโลกในแง่ สวยก็เรียกว่าพวกโลกสวยฮะ เหตุที่โลกสวยเพราะว่าหุ้นมันขึ้นมาเยอะความรู้สึกดีๆมันยังอยู่นะฮะแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มติดหุ้นเริ่มอะไรความรู้สึกดีๆเริ่มหายไปเริ่มกังวลยอดดอยนะครับพูดได้ง่าย เยอรมนีฮะ อันนี้เป็นลักษณะของ bull trap ชัดเจนเลยอันนี้ เป็นไปตามที่จัดสัมมนาเลยนะฮะคาดว่ารอบนี้จะเป็น bull trap อันนี้ all time high นะครับ all time high ปุ๊บมีสัญญาณ divergence นะฮะแล้วก็ อันนี้ลงมาตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ทำ new high ไอ้ตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่า bull trap สัญญาณกับดักกระทิง นะฮะเวลาเราดูนะครับแล้วก็ confirm สัญญาณกับดักกระทิงด้วยการลงต่ำกว่ายอดนี้ อันนี้ confirm หมดละ นะครับเราเห็นว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เดิมมันโค้งขึ้นเนี่ยยังไม่ตกฮะตกมาขึ้นตกมาขึ้นมันก็ล่อคนไปติดนะฮะ ไอ้ตรงนี้ถึงตรงนี้นี่ใช้เวลาเดือนครึ่งนะฮะลองคิดดูนะคนจำนวนเดือนครึ่งนี้ติดหุ้น นะครับมองโลกสวยฮะตอนนี้เริ่มขาดทุนเพราะนั้นจากตรงนี้เนี่ยอาจจะมี technical rebound ครับเพราะว่าลงมาแรงนะฮะแล้วก็เส้นนี้ยังโค้งขึ้นอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะทรงตัวแล้วลงอีกทีหนึ่งฮะนะครับ เอ่อเช่นเดียวกับฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษเหมือนกันนะครับอันนี้ทรงทรงทรงเริ่มลงนะฮะ มาดูหุ้นรายตัวที่เป็น ใน weekly ของเรา น่าจะน่าจะผ่านจุดตัดขาดทุนไปแล้วนะครับลงมา ยี่สิบสองจุดสาม นะฮะแนวรับอยู่แถวนี้ฮะยี่สิบสองแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า สัญญาณไม่ดีครับสัญญาณขายนะฮะสัญญาณสัญญาณเป็นลบนะฮะเอ่อ เอ เอ็ม เอ ตอนนี้ปิดที่แนวรับพอดี ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ถ้าหลุดตรงนี้ cut loss ครับ อาจารย์ต้องดูราคาถึงราคาปิดนะฮะเช่นปิด ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ขายไปก่อนฮะถึงแม้ fundamental ดีก็ตามนะครับถ้าหลุด ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ก็จะลงมาแถวมาสตาร์ทแถวนี้ใหม่ฮะแถวประมาณ ยี่สิบจุดหก นะครับหลุดตรงนี้มาตรงนี้ ยี่สิบจุดหก นะฮะ อันนี้ บี ที เอส ครับไอตัวนี้ก็สัญญาณมันเอ่อตอนนี้อยู่แนวรับพอดีเหมือนกันแนวรับแปด แปดจุดสี่หลุด แปดจุดสี่ ต้อง stop loss เหมือนกัน บี ที เอส นะครับถ้าหลุดตรงนี้มันก็จะลงมาสตาร์ทที่แถวนี้เลย แปดจุดสอง อีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่หลุดก็คือตรงนี้อาจจะทรงตัวนะฮะอาจจะแกว่งอยู่ระหว่าง แปดจุดสี่ แปดจุดห้า แกว่งแคบๆไปก่อน โพลีนนะฮะตัวนี้ sideway นะครับมองแล้วก็จะลงก็ไม่ลงจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะฮะตัวนี้ไม่ไปไหนแต่ว่าโพลีนพาวเวอร์น่าจะปรับ sideway ถึง sideway up นะครับตัวโพลีนพาวเวอร์ของเรายังให้เป้าหมายที่ แปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ครับตัวนี้ก็ sideway เหมือนกันนะฮะขึ้นไปแล้วลงแต่ว่าเริ่มทรงบริเวณแถวนี้นะครับก็เรียกว่าทรงตัว sideway คล้ายๆโพลีนนะฮะ มาดูหุ้นที่เราเชียร์วันนี้มีทหารไทยครับทหารไทยปริมาณการซื้อขายเริ่มเข้ามา มีสัญญาณซื้อนิดนึงแต่ว่าปิดไม่ค่อยสวยนะครับอาจจะต้องจับตาดูก่อนนะครับ โพลีนพาวเวอร์ volume เข้าฮะ volume เริ่มเข้านะครับเริ่มมีการไล่ขึ้นปิดปิดนี่ new high นะครับวันนั้นวันนั้นวันนี้จับตาดู เจ็ดจุดสาม ฮะผ่านได้ซื้อฮะ ผ่านได้ซื้อยิ่งเฉพาะตลาดหุ้นทั่วโลกตกด้วยนะฮะถ้าตกด้วยแล้วขึ้นก็คือขึ้นจริงนะครับหุ้นพวกนี้เวลาก็เรียกว่าเอ่อรอรอให้ดูสถานการณ์เลวร้ายแล้วลากขึ้นนะฮะอันนี้ถ้าเกิดไม่ผ่านล่ะไม่ผ่านก็ก็ขาย เจ็ดจุดสาม สรุปแล้ว เจ็ดจุดสาม เป็นจุดขายถ้ามันไม่ผ่านแล้วก็เป็นถ้าทะลุขึ้นก็เป็นจุด follow buy นะครับต้องจับตาดูครับส่วนจุด แนวรับจริงๆจะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะฮะก็คือก็คือถ้าใครจะซื้อแนวรับรอ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็แถว เจ็ด บาทนี่น่าจะเป็น strong support ไปเรียบร้อยละลงยากแล้วครับนะครับเพราะว่าเดือนหน้าคาดว่า เราอาจเอ่อ อี ไอ เอ อาจจะผ่านนะฮะผ่าน เขาเรียกว่าไม่ใช่ผ่านผ่าน อี ไอ เอ นะครับถ้าผ่าน อี ไอ เอ ก็ กำลังการผลิตก็สามารถผลิตเพิ่มขึ้นได้นะครับ นกแอร์ครับตัวนี้ขึ้นมาตลอดนะครับเพราะว่าลงมาเยอะนะครับถ้าเกิดวันนี้ ยังขึ้นต่อนะฮะเป้าหมายรอบนี้อาจจะขึ้นมาแถวประมาณนี้เลยนะครับใกล้ๆ สี่จุดเก้า แปด นะฮะ สี่จุดเก้าแปด ตอนนี้ สี่จุดเจ็ดสอง ก็ดูตัวนี้หน่อยถ้าแรงซื้อเข้ามาเข้าได้นะครับเพราะว่าไอ้บริเวณแถวนี้เป็น all time low นะฮะ อันนี้มาดูอีกอันหนึ่งอันเดียวที่ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้เป็นราคาของถ่านหินนะฮะราคาถ่านหินในช่วงไตรมาสที่สองก็อยู่ประมาณตรงนี้ไตรมาสที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ฮะจริงๆก็ต่ำกว่าไตรมาสที่ที่สองไปเยอะแต่หุ้นลงเยอะฮะหุ้นลงเยอะอย่างตัวบ้านปูนะฮะบ้านปู ลงมาเยอะเมื่อวานนี้พอหลุดลงมาก็มีจุด stop loss ออกมานะครับลงมาที่หกจุดหกจุดห้าตรงนี้เป็นแนวรับพอดีนะครับถามว่าแนวรับตรงไหนตรงแปะแกบตรงนี้ฮะ สิบหกจุดห้า พอดีเพราะฉะนั้นไอตัวบ้านปูเนี่ยแนวรับจะอยู่ทุกๆ ศูนย์จุดห้า จุดนะฮะแนวรับ สิบหกจุดห้า สิบหก สิบห้าจุดห้า สิบห้า ส่วนแนวต้านก็ ทีละจุดห้าเหมือนกันแนวต้านก็สิบเจ็ดฮะ นะครับที่เอาตัวนี้มาให้ดูเพราะว่าไอ้ตัวนี้เริ่มมีสัญญาณที่ ดีขึ้นคือเข้าสู่ในโซนที่ โซนที่น่าจะเด้งแล้วนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นดูหุ้นที่ลงเป็นหลักนะฮะถามว่าน่าจะเด้งตอนนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งก็เป็นจุดที่น่าจะน่าจะดิดกลับนะฮะ อันนี้ไม่ค่อยดีฮะไทยคมนะฮะลงมา สิบหกจุดห้า รอบนี้คงลงมาถึง สิบหก อย่าเพิ่งซื้อฮะถึงแม้ อาร์ เอส ไอ ต่ำก็ตาม อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไทยคมถ้าดูยาวๆนะครับดูยาวๆจะเห็นว่า เอ่อเวลาหุ้นนี่เวลาตกตกน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยไทยคมตกทำนิวโลในรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ห้าปี นะครับคือเรียกว่าใครที่ถือยาวนี่เจ็บตัวเหมือนกันนะครับการถือยาวกันมันก็ไม่ใช่การันตีอะไรเท่าไหร่นะครับพูดง่ายๆว่าถ้าถือถ้าหุ้น fundamental ดีแล้วมีสัญญาณขายขายไปก่อนฮะขายไปก่อนแล้วก็ถ้ามันดีจริงๆค่อยมาซื้อกลับนะครับเพราะว่าบางทีพอผิดพลาดแล้วสมมติว่าคนไปซื้อเอาเซว่าซื้อสามสิบเอา สามสิบตอนนี้สิบหกโอ้โหก็หายไปเกือบครึ่งนะฮะ ไม่น้อยครับอันนี้ fundamental ไม่ทราบนะฮะ เค ที ซี ฮะตกมาแล้ว หลายวันติดต่อกันนะครับคาดว่าจะเป็นเรื่องผลประกอบการแล้วครับกรุงไทยกรุงไทยเครดิตการ์ดตัวนี้ซื้อไม่ได้ฮะถึงแม้ อาร์ เอส ไอ ต่ำก็ตามนะครับ อาร์ เอส ไอ ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้กว่าจะซื้อได้อาจจะต้องรอแถวนี้เลยนะฮะหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับต้องรอนิดหนึ่งนะฮะ โนเบิลเป็นอีกตัวหนึ่งครับ ลงมาเยอะเลยนะครับ อารมณ์มาตรงนี้ผมคิดว่า อาจจะต้องถ้าซื้อเล่นสั้นได้เล่นให้จบภายในวันนะครับเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ตอนนี้น่าจะแถวประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ อาร์ เอส ไอ ต่ำมากไม่ดีนะฮะบางคนก็บอกว่าอย่างนี้ผมไปดู อาร์ เอส ไอ ต่ำๆถ้าต่ำมากมันมันบอกถึงหุ้นตัวนั้นเนี่ยเป็นขาลงและเป็นเป็นเขาเรียกว่า super bearish นะฮะแสดงว่าอาจจะมีปัญหา ในบริษัทนะครับอย่างพวก Earth พวกพวก ไอ เอฟ เอ ซี ลองไปดูนะตอนลงลง ไอ เอส ต่ำมากฮะต่ำมากแต่ว่า มีโอกาสเป็นเป็นปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นต่ำมากไม่ใช่ดีนะฮะคือมันควรจะต่ำแต่ไม่ควรจะต่ำมากนะครับเพราะถ้า fundamental ดีเนี่ยมันควรจะ แถวประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเริ่มจะไม่ต้องมีแรงซื้อเข้าไปนะฮะโดยเฉพาะ ถ้าเกิด fundamental มันดีจริงเนี่ยเจ้าของบริษัทจะกลับเข้ามาซื้อฮะโดยอาจจะทำ Treasury Stock นะครับการซื้อหุ้นคืนหรืออะไรก็ตามหรือปล่อยข่าวในตลาดว่าจะซื้อหุ้นคืนหุ้นก็หุ้นก็หยุดแล้วดีดกลับแล้วครับแต่ถ้าปล่อยลงมาตลอดเนี่ยแสดงว่าผลประกอบการไตรมาสสองอาจจะมีปัญหาหรือบางบริษัทอาจจะมีปัญหาเรื่อง default default ไปออกไปออกไปออกตราสารหนี้ที่เป็น non prime ไว้แล้วก็เกิด default ขึ้นมานะครับ อันนี้อย่างอย่างอย่างพวกนี้ฮะสาลีพรินติ้งอันนี้ต่ำมากซื้อไม่ได้นะครับซื้อไม่ได้ผมคิดว่าปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของการ ปรับปรับเปลี่ยน กลยุทธ์ในการในการ ทำธุรกิจนะฮะอาจจะปรับเปลี่ยนไม่ค่อยทันเพราะว่าเราอยู่ในยุคที่ เกิดฟินเทคเข้ามา disrupt disrupt ก็คือ มาทำให้การหารายได้เนี่ยลดลงนะครับ อันนี้ก็คงพูดกันยาวนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง FinTech หรือเรื่องของ disruption นะฮะ เมื่อกี้ได้เกริ่นไว้แล้วครับว่ามีการพูดเกี่ยวกับการทำ block trade นะฮะ block trade ที่จะทำในตลาด futures ก็คือตลาด Single Stock Futures ครับ Single Stock Future ที่ทำ block trade ได้เนี่ยคือใน Single Stock Future ในตลาดมีประมาณ เก้าสิบ กว่าตัว นะครับใน เก้าสิบ กว่าตัวนี่ก็ ปริมาณการซื้อขายที่เปิดที่เปิด bid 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 open long open short นะฮะ bid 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 ในตลาดเนี่ยก็มีปริมาณการซื้อขาย bid อยู่นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นการทำ block trade เนี่ยเวลาที่ใครจะทำ block trade ก็คือจะทำ put through คือทำ big lot พูดง่ายๆว่าทำรายจะสมมติผมจะซื้อปตทนะครับเอาง่ายๆ จะซื้อปตทนะครับแล้วก็อยากจะซื้อฟิวเจอร์ปตทก็ไปเปิด ตลาด derivative ไว้นะครับแล้วก็ไปทำสัญญากับโบรกเกอร์ นะครับแล้วก็มีการวางเงินอะไรก็ตามนะครับเหมือนกับทำเล่นฟิวเจอร์ทั่วๆไปนะครับแล้วก็ อย่างสมมติผมซื้อปตทต้องซื้ออย่างน้อย ล็อตเล็กสุดนะอย่างน้อย ยี่สิบ สัญญานะครับก็ไปติดต่อโบรกเกอร์นะครับเพื่อจะทำทำ block trade Single Stock Future ปตท ยี่สิบ สัญญานะครับโบรกเกอร์ก็จะมีก็เรียกว่าโต๊ะโต๊ะเทรด โต๊ะเทรดอันนี้ก็จะเป็น คอยคอยไปดูแล้วครับว่าเอ๊ะ หนึ่งถ้าคุณจะ short ก่อน เราเเรามีหุ้น ที่ให้ยืมไหมในการในการเอามา short ก่อนนะครับ short ก่อนก็ได้คือจะเปิดเปิด short ก็ได้เปิด long ก็ได้นะฮะถ้าเปิด long ในบางกรณี บางกรณีเขาเปิด long เนี่ยก็จะใช้เวลาเอ่อ หมายความว่าผมต้องผมต้องการซื้อหุ้นแบบระยะยาวแต่ผมแทนที่จะซื้อหุ้นมากลายเป็นซื้อ stock futures แทนนะครับ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเนื่องจาก single stock future มันจะมีวันหมดอายุฮะทุกๆสามเดือนก็หมดอายุนะฮะพอหมดอายุเนี่ยบางครั้งมันอาจจะต้องมีการ roll over ก็คือมีการปิดสถานะอันเก่า แล้วเข้าไปซื้ออันใหม่เพราะฉะนั้นช่วง ช่วงที่ที่อยู่ในคาบเกี่ยวเช่นช่วงปลายเดือนหรือช่วงอะไรอย่างนี้อย่างที่อย่างที่เกิดเมื่อวานนี้นะฮะอาจจะมีบางบางหุ้นเขาต้องปิดสถานะแล้วเปิดใหม่ครับไอการปิดสถานะก็คือสมมติผมผม open long ไว้นะครับจำนวนจำนวนร้อยสัญญาของปตทนะครับ เอ่อพอพอมาสั่งปิดฟิวเจอร์กับโบรกเกอร์โบรกเกอร์ก็ต้องขายหุ้นปตทจริงนะฮะในตลาดออกไปนะครับถ้าถ้าร้อยสัญญาก็ถ้าร้อยสัญญาที่ปิดปตทนะครับก็ประมาณ เอ่อ น่าจะประมาณแสนหุ้นปตท.นะครับอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจขอไปเช็คอีกทีหนึ่งแต่ว่าการทำ block trade พวกนี้มันจะทำให้เกิดความผันผวนทุกครั้งที่ใกล้ๆ ไตรมาสสิ้นไตรมาสเกิดจากการทำ roll over ฮะคืออาจจะปิดสถานะก่อนแล้วค่อยไปเปิดสถานะใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นขอให้เป็นความรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำ block trade นะครับซึ่งถ้าเกิดสนสนใจยังไงเกี่ยวกับการทำ block trade เดี๋ยว ติดต่อคุณวีระของเราได้นะครับซึ่งเป็น ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับฟิวเจอร์สนะครับสวัสดีครับ